ตื่นเช้าๆหลายๆคนก็ คงอยากจะมีบรรยากาศอย่างนี้ฮะ จิบกาแฟ กาแฟร้อนๆฮะ ได้ชมดอกไม้สวยๆ บางคนก็อยู่ที่รีสอร์ท บางคนก็กำลังเดินทาง สำหรับน้าเล็กไม่ได้ไปไหนนะก็อยู่ที่แฟลตนี่แหละ จิบกาแฟชมดอกไม้ไป จะไปดู
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศ โอ้โห หอมละมุนฮะสีเหลืองเต็มไปหมดเลย สวยงามมากๆเลย เช้ามีกาแฟแบบนี้นะ แล้วก็ มีธรรมชาติที่สวยนะ แล้วก็ลมเย็นๆนะนี่หน้าหนาวเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่ได้ ต้องการอะไรที่มากมาย บางคนก็ได้มีโอกาสเดินทางไป พักผ่อนต่างจังหวัด พักตามรีสอร์ทต่างๆนะ เห็นช่อดอกไม้แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วเป็นมุมที่ผ่อนคลายนะ บรรยากาศที่เงียบสงบนะ ฟังเสียงธรรมชาติ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เนี่ยก็ โอเคแล้วฮะ บางทีนะการ แบบ ต้องการของคนนะมันมากเกินไปมันก็ทำให้ กลายเป็นทุกข์นะแต่ถ้าเกิดว่า เราต้องการแต่พอดีนะ ชั่วครู่ชั่วยามเนี่ยมันก็โอเคนะเฉพาะเวลาเฉพาะครั้งอะไรอย่างเงี้ย การปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้ บรรยากาศของเราเนี่ยมันสดชื่น ดูแฟลตก็ มันไม่ เหมือนตึกทั่วไปนะ มีดอกไม้ประกอบด้วย เป็นส่วนประกอบ ถือว่าทำให้มัน สวยงามเป็นธรรมชาติมากขึ้น
สำหรับวันนี้นะเล็กก็จะมีเรื่องราวที่จะแบ่งปันนะ หลายๆคนก็คง สร้างช่อง YouTube นะหรือว่าทำงานเนี่ยคือหวัง จะได้นะ หวังจะมีรายได้หวังจะ เป็นยูทูบเบอร์ที่สามารถสร้างรายได้ เริ่มต้นที่ทำใหม่ๆก็อยากจะมียอด sub เยอะอยากจะ ผ่านกฎเร็วๆอยากจะได้เวลาที่มัน คือ 4,000 ชั่วโมงอะอยากให้ ผ่านตรงนี้ อยากจะได้ยอดซับ 1,000 อยากจะได้เวลา 4,000 ชั่วโมง นี่คือเป้าหมายของแต่ละคนนะ แต่บางครั้งนะ การมุ่งมั่นอย่างนี้เกินไปก็ทำให้ เราถือว่า เป็นทุกข์นะเครียดนะ แล้วก็ มันการแสดงออกในการที่ ทำ YouTube ก็เลยเป็นว่า เราอยู่ในภาวะที่ ขาดแคลนอยากจะได้เกินไป อยากจะได้จนลืมไปว่า ก่อนที่เราจะได้เราต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกับ คนที่เข้ามาชมในช่องของเรานั่นก็คือการให้ เคยถามตัวเองหรือเปล่าว่า ในแต่ละครั้งที่เราลงคลิปลงไปเนี่ย เราให้อะไรผู้ชมบ้าง นะ ให้ความสนุกสนานให้ความเพลิดเพลิน ให้ความผ่อนคลายนะ ให้บรรยากาศสวยงาม นะ ให้มุมมองต่างๆนะ ให้ความรู้ ให้แนวคิด นะ เนี่ยลองคิดดูว่าเราได้ให้อะไรเขาบ้าง หลายคนลืม มัวแต่มองว่าเราจะได้อะไรจากผู้ชม ทำคลิปออกมาก็คือหวังจะได้ยอดวิวหวังจะได้ยอด เวลาชั่วโมง หวังจะได้ยอดซับ นะ หรือไม่ก็เข้าไปคอมเมนต์ในช่องต่างๆเพื่อที่อยากจะได้ ยอดซับขึ้นมานะแต่ว่า
เราลืมคิดไปว่า เราให้อะไรเขาหรือเปล่า นี่แหละ สิ่งที่ควร คำนึงถึงให้มากที่สุดคือ เราได้ให้อะไรแก่ ช่องต่างๆหรือว่าได้ให้อะไรแก่ผู้ชมที่แวะมาชมในช่องของเรานะ ถ้าเราไม่ได้ให้เลยหรือว่าให้น้อยเกินไปก็ทำให้ ผู้ชมนั้น หายไปหรือว่า เป็น subscriber ให้เราแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะ เดี๋ยวเขาก็หายไป แต่ถ้าเรามีอะไรดีๆ แบ่งปันเยอะๆนะ ยิ่งให้มันก็ต้องยิ่งได้นะ เราอยากจะให้ผู้ชมได้เห็นบรรยากาศได้ให้ความรู้ได้มีแนวคิดมีอะไรต่างๆเยอะแยะ เดี๋ยวคนก็เข้ามาชมเองนะ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น คนที่ท่องเน็ตคนที่เสพ YouTube นะคนที่อยากจะเรียนรู้ ก็มีอีกเยอะ นั่นแหละ สิ่งที่เราควรคิด ยกตัวอย่างนะผม มีช่องอยู่ช่องหนึ่ง เขาเข้าไป ดูเข้าไปคอมเมนต์ ในแต่ละ คลิปของ คนที่ ในแต่ละคลิปของเจ้าของช่องเขาคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหรายละเอียดยิบเลยนะว่าได้ดูอะไรบ้างได้เห็นอะไรบ้างได้รับความรู้จาก ช่องนั้นที่ให้เนี่ยได้รับอะไรบ้าง เขาสามารถ วิเคราะห์แยกแยะออกมาเลยนี่ก็ทำให้ว่าเขาดูจริงดูแต่ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ทำให้ เจ้าของช่องต้องกลับไป Subscribe แล้วคนอื่นที่เห็นคอมเมนต์ของเขา ก็ตามไปกด Subscribe ช่องนี้ด้วย ทำให้ยอด Subscribe ของช่องนี้ถือว่าโตเร็วมาก นั่นเลยก็คงไม่ต้องบอกว่าช่องไหนนะ ลองดูฮะ ช่องที่เขามีคอมเมนต์ยาวๆในแต่ละ ครั้งที่เขาไปคอมเมนต์ในแต่ละช่อง คอมเมนต์ยาวๆเลยว่าได้เห็นอะไรบ้างได้รู้อะไรบ้างนะ คำแนะนำดีๆทริคดีๆจาก แต่ละช่องอ่ะ นี่แหละฮะเขาให้ความจริงใจในการดูคลิป ของเจ้าของช่องนั้น และสิ่งที่เขาได้ ก็คือ การ Subscriber เพิ่มขึ้นยอดสมาชิกเพิ่มขึ้น เร็วๆนะ แต่หลายคนเนี่ย เข้าไป subscribe ช่องอื่นแล้วก็ไปคอมเมนต์แค่คอมเมนต์ว่ามาชมเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ดูเนื้อหาเลยหรือว่าอาจจะดูแค่20 วิ 30 วิ เจ้าของช่องรู้ครับ นะ บางทีเขาก็ไม่ใส่ใจก็ ไม่ กลับไป ย้อน Subscribe ให้ นี่ฮะ คือสิ่งที่เราให้กับคนอื่น ให้อย่างไรเราก็จะได้รับอย่างนั้น แต่ถ้าเราให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะถือว่าสุดยอดแล้วนะ ยิ่งให้มันก็ยิ่งได้ครับ แค่นี้แหละฮะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็มาฝากไว้ฮะการให้สำคัญที่สุด อย่าไปหวังอยากได้เกินไป ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ